ำตรัง ภายใต้โครงการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติในพื้นที่จังหวัดตรังค่ะลำดับแรก
แหล่งน้ำธรรมชาติในวันนี้ครับ ขอเรียนว่านับว่า เป็นโชคดีของชาวจังหวัดตรังเป็นอย่างยิ่ง ที่ ท่านชวนหลีกภัย 2539 ซึ่งผม เห็นว่าในพื้นที่ภาคใต้นั้น
าสดีที่ได้ดำเนินการ โครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในแม่น้ำตรัง ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักสายสำคัญของจังหวัดตรัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกุ้งก้ามกราม ซึ่งเป็นสัตว์น้ำประจำถิ่นแม่น้ำตรัง
มาให้นะครับ จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้มีโครงการบ้านเรา แต่ก็มีโครงการที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่ว่าโดยทูต ขณะนี้ยังไม่มีใครขยายไปถึงมหาวิทยาลัย ก็ 9 ปีที่เด็กได้ดื่มนม ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ เปลี่ยนแปลง กรมอนามัยเริ่มวัดความสูงของคนไทย อายุเท่านี้สูงเท่านี้อายุเท่านี้สูงเท่านี้ เก็บเป็นสถิติตัวเลขไว้เดิม ความสูงตัวเฉลี่ยคนไทยสูงขึ้นประมาณ 11 เซนติเมตร ที่เราเห็นชัดก็คือ ไทยเป็นหนึ่งในอาเซียน 10 ประเทศนะครับที่มีทีม
แล้วก็กุ้งก้ามกรามขนาด 2-3 นิ้วจำนวน 200,000 ตัว และกุ้งก้ามกรามระยะหลังวัยอ่อนจำนวน 1 ล้านตัวค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์การให้ประชาชนในท้องถิ่นได้มีสัตว์น้ำบริโภคอย่างเพียงพอนะคะ ขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีก็คือปล่อยในส่วนของปลาตะเพียนขาวและปลากระแห นะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะนอกจากจะเป็นการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำแล้วนะคะก็เป็นการส่งเสริมอาชีพด้านการประมงแล้วก็ให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์ โดยจะมักอาศัยอยู่ร่วมกับปลาตะเพียนปลาตะเพียนทองปลาแก้มช้ำหรือปลาในตระกูลปลาตะเพียนชนิดอื่นด้วยกันเสมอค่ะ ซึ่งปลากระแหเราจะนิยมบริโภคไม่ว่าจะเป็นการปรุงสุกแบบประเภทรมควันตากแห้งซึ่งปลาตะเพียนขาวก็จะเป็นปลาพื้นเมืองของภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ค่ะนับเป็นปลาน้ำจืดที่คนไทยรู้จักกันดีค่ะแล้วก็อยู่ในบนนะคะปลาชนิดนี้จะตัวเมียเมื่อมีสภาพสมบูรณ์นะคะลำตัวจะอวบอ้วนและใหญ่กว่าตัวผู้ถึง 2-3 เท่าค่ะ ซึ่งหน้าตาจะมีชื่อเรียกที่ต่างออกไปมากมายนะคะไม่จะเป็นกุ้งน้ำกุ้งหลวงในขณะที่กุ้งตัวเมียก็ ประมง
รูมันตันครับ
ก็ให้
ลองมาดิ ไปที่มันเนี่ยฟางเลยมันไงต้องเอาน้ำนี่ที่ไหนให้ แน่น้ำมันตันอยู่รูมัน
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้ติดตามนะคะแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ที่สำหรับปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะคะปลาน้ำจืดและก็กุ้งก้ามกรามขนาด 2